วันนี้เราก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับ
ใช่เพราะว่าเรามีกันสองคน
ซึ่งเซิร์ฟ เดี๋ยวผมจะให้
แต่ตอนนี้
อะไรนะ ผมให้ IP ไว้ด้านล่าง
ผู้หญิงกำลังแบบหา skin
แปะไว้
เล่น
ใต้ description แล้วกันนะครับ
ทำไมก็ไม่รู้แต่เป็นเดี๋ยว เก็บไว้ดูแล
ตรงนี้ น่าจะเป็นอะไรนะผมเข้าไปดูก่อน อ๋อที่คาบอสนะครับ <coughs> โอ้ย ใครเล่นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น
ไม่รู้
ที่ทำเคสนะครับ ก็ของ นี่นะครับ
มันจะมารู้เหรอ
ไว้แลกกันอย่างเงี้ย
มันจะไม่รู้เหรอ เราไม่รู้
แลกไปงั้นๆนะครับ <laughs> แลกไปแล้วก็เอามาอย่างเช่นผมเนี่ย
ยัง ไม่
ผมไม่ได้ขอแอดนะแลกมา
เสียง
อันนี้นะครับนี่ตัวอย่าง
ที่เก็บไว้แต่บอก
ก็คือทู ตรงนี้ก็กด
อ้าวอันนี้คือเสียงไม่ได้ดูเลย
อันนี้ก็น่าจะเป็นรายชื่อแอดมินนะครับ ใครมันเล่นบ่เนี่ย
ใครมันเล่นไม่ได้ใครมันเล่นบอลเนี่ย
เจอ TNT คาหน้าเลย ผมขอดูก่อนนะ ใครที่อยากเจอผมก็มาเล่นเซิร์ฟนี้ได้นะ ผมก็จะชื่อ sirjak นะครับ ซึ่งผมสร้าง skin ประจำช่องไม่เป็น นี่ก็ซื้อต่างๆนะครับ
แต่เขาแค่ 1.8 เขาเลยเป็น
อันนี้ก็ขายต่างๆ
สตีฟ แต่เขาใช้ 1.8 มันเลยแบบเป็นสเตมครับ มันเล่นได้
แต่ skin นี้ถ้าเกิดว่าเล่นเป็นเวอร์ชัน 1.8 มันจะเป็นสตรีมนะครับ
แต่ถ้าเล่นเป็น 1.8.2
แต่ 1.7 มันก็จะกลายเป็นคนธรรมดาเหมือนเดิมนะครับ
อ้าว
แต่เพียงแค่ว่ามันแปลกกันเท่านั้นแหละ
ใช่ เราไปเห็น
ตรงนี้ก็ที่รับของฟรีนะครับก็ใช่วันนี้ยังไม่ได้รับ
ใครที่ใส่เพชรจะแบบเหมือนผมมาแหละ
อันนี้ก็เอาไว้แลกตรงนี้ได้นะครับ
ตรงนั้นแหละครับ อยากแลกอันไหนก็แลกได้เลยนะครับ
พี่เจอแล้ว โอ๊ย เจ็บ แอดบ้า
รู้แล้วใคร มันหายตัว
แอดไง ให้เป็นใครเราหายตัวอย่างนั้นอ่ะ มาหน้าต่อตาเลย
เห็นต่อหน้าต่อตา โหคอยเก็บถือว่าระเบิดแน่
บางอันมันไม่ระเบิดนะ อันไหนที่มันอุ้ยเก็บนี่เก็บได้ มีคนเก็บไปแล้ว แหลกไปหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวเล่น
ถ้าแอดเล่นแล้วจะตีแอด จะให้แอดเป็นเกมบทสนต่อเลยแล้วก็จะตีแอด
หวังแล้วว่าถึงจะตีแอดเข้าอ่ะแอดเขามีนี่สะท้อน
เข้า
เว้ยไอ้นี่อ่ะแอดเขาเปิดคำสั่งสะท้อนเวลาใครตีมาหาแอดมันจะสะท้อนกลับ อันนี้นะครับผมก็ นี่นะครับก็ของทูอย่างเช่นขอแจก ของ ขอปีกนะครับใครเข้ามาเดี๋ยวผมจะให้ปีก <coughs> ปีกบวก100นะครับผมมีนี่เยอะ
เข้ามาหนูแหลกเลยเนี่ย
ผมมีไข่ทูเยอะ
แอดบ้า
ไอ้นี่นะครับน้องผม อันหนึ่ง
จะดูเครื่อง
อ๋อใช่ เริ่มบอกไปว่าไหนไปกันไหน อันนี้ก็สร้างบ้านป่า ป่าไอ้นี่นะนี่ก็สร้างบ้านป่าไม้นะ
สร้างบ้าน ต่อมา
นี่ก็ PVP ฆ่ากันนี่ก็คิว monster ฆ่า monster ฆ่าหมู กิจกรรมรับลุ่มผม นั่นกิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย
ที่หาเข้ามา
เห็นไหมครับว่าดาบผมมันดาบทูนะไหม ขอกลับก่อน จะ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
จะหนีอะไรเลยนะ